ครับสวัสดีครับ มารีวิวพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ
เสาพระมาเนี่ยที่ชอบองค์หนึ่งที่ต้องเปิดราคาองค์ แต่องค์นั้นก็น่าจะ500ผมขาย100เลย
ครับวันนี้ผมมีสมเด็จวัดระฆังเยอะมากเลยครับ
น้อง
หลายองค์เลยครับ
ต้องเหมือนมีดน้อง
เอาสี่องค์ดูสี่องค์นี้ก่อนนะครับ
จริงป่ะ ไม่เหรอ
นี่ครับหยิบตรงนี้ดูก่อน
แจกปากน้ำเลยนะ
นี่ครับ
ไม่มีใครเก็บจะแจก
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ
เหรียญนี้เหรอเหรียญนี้100 เลย
หายากนะครับ พิมพ์ปกโพ
ต่อดูก่อนนี่อะไรนี่อะไรนะ
มีเนื้อมวลสารด้วยนะครับ
ไม่ได้
ก้อน
ไปดูอันนี้
ด้านข้าง
ดูไปนะพี่น้องบอกไปดู อยากดูนะ ราคา100
ด้านข้างอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ
ไปมองไม่เห็น
ต้องรีบอ่ะ เดี๋ยวเวลา ด้านข้างด้านล่าง
ใจเอา
ครับด้านบน
แจกปากหนาวให้พี่ตั้งแต่พี่โลกตัวที่5หมอหมา
องค์ต่อไปนะครับ
แจกนะเขาบอกด้วยนะ
องค์นี้ก่อนองค์นี้เก่ากุเลย
พี่เดี๋ยวไปแบ่งให้คนที่ขาย
องค์นี้เก่ากุมากเลยครับ
ให้ฟรีเลยไม่เอาตังค์เขา
มีรัก
มีนะบางทีคนขายก็
แล้วก็มีทองเนี่ยครับ
ตลับเป็นหลังนี่มันเยอะมากเลยนะ
รักดำๆที่ดำๆนะเขาเรียกรักนะครับ
ไม่เอาตังค์เขา
แล้วมีทองนั่นแหละเลื่อมนะที่ผมส่องดู
เพื่อเขาไปขายใบละ50 100
เปื้อน
เป็นหลังมันน่าจะใบ 100
นี่ทาน้ำมันตังอิ๋วทั้งองค์เลื่อมน้ำมันตังอิ๋วของแท้เลยครับ
อันนี้แจกให้นะ ใครอยากได้นะเนื้อ
ด้านหลัง
น้ำเนื้อฟักทองเนาะ
เหมือนรอย
ในพี่โลกรุ่นหก
ภูเขาแผ่นดิน
ขายหมด
ที่มันเป็นรอยภูเขาแผ่นดินแยกเลยครับ โคตรเก่าโบราณนะครับ
ไปได้ไหม พี่วันชัยได้ไหม
เหมือนรอยภูเขาแยก
คนที่เคยเก็บผ้ากับน้องนะ พี่วันชัยได้ไหมนะ
ด้านล่าง
ใจดี
เวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องรีบนะเวลาอย่างนี้แหละ อันนี้องค์นี้ครับเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับ องค์นี้
ใจดีไหม
แตกลายงาดูเก้านะครับ ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เวลาจะหมดแล้ว